สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไก่ V2 จะพาเพื่อนๆกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์หลัก 264 กันนะครับ ตอนนี้ก็จบกิจกรรมศึกเหล่าวีรบุรุษไปแล้วนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมมังกรป่าเถื่อนเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ย้อนหลังไปดูกิจกรรมเหล่าวีรบุรุษกันนะครับ ก็จบกิจกรรมด้วยไอ้แจ็คนะครับ ปาดขึ้นไปเป็นที่หนึ่งนะครับ สงสัยจะหัวร้อนนะครับ รีบทำของ อ่ะในส่วนของตัวผมเองนะครับ ผมก็ได้ดึงจูกัดเหลียงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ตัวหลักผมมีจูกัดเหลียงแล้วนะครับ ส่วนแต้มที่เหลือนะ ผมก็จะมาดึงนะครับ อุปกรณ์จิตนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะมาเน้นทำอุปกรณ์จิตลุงนะครับ จากกิจกรรมนี้นะ เพราะว่าของอย่างอื่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะดึงแล้วนะครับ อันนี้นะครับผมได้ข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์นอกมานะ ที่เปิดก่อนเราประมาณ 6 เดือนนะครับ คือกิจกรรมเนี่ยก็ยังไม่มีของอย่างอื่นนะครับ อัปเดตเข้ามา เพราะฉะนั้นนะครับใน 6 เดือนเนี่ยเราสามารถทำอุปกรณ์จิตลุงได้ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีของมาอัปเดตในกิจกรรมอะครับ หรือว่าอะไรที่เข้าเซิร์ฟเวอร์นอกมา เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตไว้ให้นะครับ ในส่วนกิจกรรมศึกเหล่าวีรบุรุษก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กิจกรรมศึกมังกรป่าเถื่อนกันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็มาเป็นรอบที่2แล้วนะครับ กิจกรรมรอบแรกมาเมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้วเลยนะ ตอนนี้กิจกรรมก็อยู่ในวันที่2แล้วนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่อันดับที่3นะครับ ก็จะได้ผ่านสู่รอบต่อไปนะครับ รอบนี้จะเอา 20 คน ในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะขยับไปอยู่ในแผนที่เหนือเมคา2นะ ซึ่งในแผนที่อะครับเหนือเมคา2อะ จะการันตีนะครับว่าจะได้ขนนกสีแดงแน่ๆ แต่รอบที่แล้วอะครับ ผมจบอันดับอยู่ที่4 ถึง 10 นะครับ ผมมีกล่องเศษอยู่ 100 เศษนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ นอกจากพลังจะเยอะแล้วนะครับ คุณต้องมานั่งเก็บบัฟด้วยนะ สังเกตอธิบายการเล่นนะครับ มันจะมีสภาพอากาศบอกนะ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงในทุกวันนะครับ จะไปจบที่ 3 ทุ่ม บางคนนะครับ พลังไม่ได้เยอะเลยนะ แต่สามารถเข้ามาเก็บบัฟได้ทุกรอบนะครับ แต้มก็แซงคนพลังสูงได้เหมือนกันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ หรือคนที่ยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นนะครับ ลองมาอ่านคำอธิบายก่อนนะครับ มันช่วยได้เยอะนะ เราไปต่อกันที่หน้าร้านค้ากันนะครับ เริ่มต้นมาจะอยู่ชั้นล่างสุดนะ ของรางวัลที่ได้แลกอะครับ มันก็จะมีน้อยนะครับ และส่วนใหญ่เป็นของที่ไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เก่าๆ ไอเทมอะครับจะเริ่มน่าสนใจก็ตอนที่อยู่เหนือเมคา1นะครับหรือชั้นปัจจุบันเนี่ยที่ผมอยู่ในตอนนี้นะ ของที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับในชั้นนี้นั่นก็คือแปลนรวมถุงนะครับ ก็จะใช้ถุงส้มอ้วนสุดนะครับแล้วก็ถุงส้มเตียนอุยนะครับเอามารวมถุงได้ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นถุงแพรอุยซีนะครับกับถุงส้มต่างโต๊ะ ส่วนของอย่างอื่นนะครับก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะแต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆอะครับก็ลองพิจารณาดูเอานะครับ หน้าสุดท้ายนะครับนั่นคือชั้นเหนือเมคา2นะ อันเนี้ยก็จะมีแปลนรวมถุงเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นพวกถุงทองถุงหยกนะครับ เป็นถุงหยกอะครับก็จะมี2อันเหมือนกันนะแต่ราคาก็ไม่ใช่ถูกนะครับ1ชิ้นนี่ก็ใช้ประมาณ 80,000 แต้มเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีถุงนะครับก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนั่นก็คือการซื้อวัสดุเทพยนต์นะครับหรืออุปกรณ์ที่เอาไว้ทำเทพยนต์นั่นเอง สำหรับคนที่ก่อนหน้านี้นะครับไม่มีทองในการมาทำเทพยนต์นะครับ ก็สามารถมาทำได้นะส่วนตัวผมเองอะครับผมจะกลับมาเอาแปนส้มนะครับทั้ง2ชิ้นเลยก็จะใช้อยู่ประมาณ 60,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงจะเอาแปนส้มในรอบนี้ เรามาดูกันที่หน้าสมุดภาพนะครับ เนี่ยครับ ถุงอ่ะมันเพิ่มลด damage นะครับแล้วก็มีโอกาสต้านคีอีก 20% นะครับผมเคยอธิบายเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่าค่าต้านคีในปัจจุบันเนี่ยสำคัญขนาดไหนนะครับ ถุงส้มหลายๆถุงเลยนะครับที่อดีตนะครับเคยถูกลืมเนี่ย ปัจจุบันนะกลับมามีค่ามากๆเลยนะครับบางทีค่าต้านคีเล็กน้อยเนี่ยทำให้เรารอดชีวิตเลยนะ ถุงนี้นะครับทีเด็ดเลยนะ เพราะว่ามันใช้ถุงเตียนอุยส้มนะครับผสมกับถุงอ้วนสุด ซึ่งมองกลับกันนะครับค่า critical อ่ะก็สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์จิตลุงไอหัวเขียวอ่ะครับมันต้องใช้ค่า critical นะครับเพื่อให้ตีติดคีแล้วก็ได้ damage ทางอ้อม ส่วนถุงนี้นะครับก็จะเป็นถุงสายป้องกันนะผมมองว่ามัน work มากๆเลยนะครับที่เอาลด damage กับเกราะมารวมกัน ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยครับถุงแน่นหนาที่ไว้สำหรับเพิ่มเกราะครับมันไปรวมกับถุงฝึกนอกในนะซึ่งปัจจุบันนะครับถุงฝึกนอกในเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า ถุงฝึกนอกในรวมกับถุงที่เพิ่มเกราะครับ มันจะมี status เป็นยังไง แต่ผสมถุงอันเนี้ยครับผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับควรจะต้องมีนะครับเพราะว่าใช้งานได้จริง เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูเป็นรวมถุงอันเก่ากันดีกว่านะครับ เนี่ยครับถุงแน่นหนาผสมกับถุงฝึกนอกในอ่ะครับมันก็จะได้เป็นเกาะ 18% นะครับแต่ว่าถุงฝึกนอกในอ่ะมันก็ได้เกาะเหมือนกันแต่ว่ามันต้องมีสายฮิวอยู่ในทีมด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันน่ะเราไม่ได้เล่นตัวฮิวกันแล้ว แต่ใครที่ทำถุงนี้ไว้แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปแยกมันออกนะครับเก็บไว้ก่อนนะ อนาคตนะครับเมื่อใต้เกี้ยวเนเมซิส6ได้อะครับเราจะกลับมาใส่ถุงนี้กันนะ เพราะว่าเราจะกลับไปใช้ใต้เกี้ยวเนเมซิส6กันนะครับเพื่อนๆ อ่ะเรามาต่อกันที่ถุงใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงเตียนอุยนะครับกับถุงบุกตะลุยห้าวหาญนะ ส่วนตัวนะครับผมเฉยๆนะครับกับถุงนี้เพราะว่าปัจจุบันนะครับช่องมันก็ไม่พอจะใส่อยู่แล้วนะครับก็ไม่รู้จะเอาไปยัดไว้ตรงไหนนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือตัวลิปโป้ของผมอ่ะผมไม่ใส่ถุงเตียนอุยทองนะครับเพื่อนๆผมใส่ถุงส้มอ้วนสุดไว้นะครับเพื่อที่จะเอาค่า critical นั่นคือเหตุผลนะครับที่รอบเนี่ยผมจะกลับมาเอาแปนสีส้มนะเพื่อที่จะผสมถุงเตียนอุยส้มนะครับกับถุงอ้วนสุดเพื่อที่จะเอามาใช้งาน แต่สำหรับเพื่อนๆเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับยังสามารถใช้ถุงเตียนอุยทองผสมกับถุงเตียนอุยส้มได้อยู่นะครับ มากันที่อีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์ม้านะ ตอนเนี้ยผมอัพอุปกรณ์ม้าเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่น้องไก่กดอัพนะครับน้องไก่ก็คิดไว้ว่าน้องไก่อ่ะกดอันที่เป็นโจมตีไว้อยู่นะครับ หรือว่าตอนนั้นน้องไก่ง่วงๆก็ไม่รู้นะครับไปอัพเป็น HP เฉยเลย หลังจากอัพมาแล้วนะครับ status พื้นฐานของอุปกรณ์ก็จะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นอีก2นะครับ ส่วนลดความเร็ว 1% น้องไก่ไปวิ่งมาแล้วนะมันลด1วินะครับ อ่ะเรามาดู status พื้นฐานในตัวน้องไก่กันดีกว่านะครับตอนเนี้ยค่า critical นะครับอยู่ที่975เพราะว่าน้องไก่อะใส่ถุงอ้วนสุดนะครับแทนถุงเตียนอุย ส่วนค่าต้าน critical นะครับอยู่ที่963นะ ตอนนี้ตัวใช้งานก็ยังไม่พอนะครับแต่ถ้าตัวใช้งานพอเมื่อไหร่อะครับน้องไก่จะมาอัพค่ายกลนะครับก็จะได้ค่า critical เพิ่มอีก50นะครับแล้วก็ค่าต้าน critical เพิ่มอีก50นะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าครับ ผมจะมาอัปเดตเซิร์ฟเวอร์888กันนะครับว่าตอนนี้ตัวละครไปถึงไหนกันแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย